โอ้พี่น้องแซ่บคักแซ่บแน่เนาะอันนี้ <laughs> เกี่ยงถ้วย <laughs>
ขาล่าง
บ่ต้องโทรศัพท์บ่เดี๋ยวนี้มีบ่
มีโทรศัพท์ โทรศัพท์มันมีแต่ว่ามันเปิดได้
มันเป็นหยัง แม่น Samsung J2
ตอนนี้ก็เสียคือกันได้เขามาส่งคืน
แต่เก่านะเคยมีอยู่แบบนี้ซื้อมือสอง เออ มันบ่ขึ้นเนาะ
ตอนกี้หานอยนี่ก็เสียแล้วเขามาส่งคืน
ใจดีแท้
มาส่งคืนเขาค่ายให้
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน โดยมาพบพ่อกับน้องอาร์ตี้อีกแล้วเนาะพบพ่อน้องอาร์ตี้มื้อนี้กะมาอยู่หมู่บ้านแม่น้องมวยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยมามื้อนี้กะเงียบๆเนาะพี่น้อง <laughs> บ่มีไผบ่มื้อนี้เนาะ อาจจะไอผาดเพิ่นนี้ไปเก็บหมักกะทันคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะบางทีบ่ค่อยเห็นถ้ามาช่วงเช้าหน่อยหนึงเนาะเห็นแต่เอ้ยโมพี่น้องเอ้ยผู้ <laughs> ป้อนเขาลูกอยู่พี่น้อง อัน <laughs> พี่น้องป้อนเขาเล็กน้อยอันนี้เนาะ
คุบหน้าคุบหลังอยู่
มาเจอสองสาวบ่ <laughs> เลยสบายดีเด้อ
โดย
ป้าพี่น้องมื้อนี้คือได้สุดงามแท้มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้มามื้อได้เค้นกินแต่ข้าวอันนี้ <laughs> กินข้าวแซ่บแท้
แม่น
ข้าวหลดยังบ่ได้กินเลยเนี่ย
คือกันอันนี้ก็ ข่าวเช้าประมาณ11 โมง2 โมงก็แล้วจะได้
อันนี้ก็กินพี่น้องเนาะโห อันนี้บ่กินกินแต่น้ำอันนี้
อยู่
<laughs> กินแล้วบ่
แม่น
แซ่บบ่ไอ้โม
อันมาให้ป้อนเด็กน้อยก็จักป้อนหรือบ่
กินน้ำหรือว่า <laughs> กินน้ำอิ่มน้ำ
แม่น
มีไข่สองหน่วยพี่น้องเนาะไข่ต้ม
แม่น
ปลากระป๋องมีอันนั้นบ่
ปลากระป๋องบ่เตียง
ดิบบ่ ดิบแล้วเนาะ
ตัวนั้นดิบตัวนี้สุก
เป็นตาแสบแท้อันนี้ <laughs> กินบ่อยๆอยู่ มื้อนี้ไอ้ผัดเพิ่นไปใส่เอ้ย
เพิ่นไปเอามากระทันได้ซาลาเต
เหมือนเดิมเนาะ
แม่นเพราะว่า
ว่าอยู่กินนี่
เพิ่นสิให้ นั่งอันน้ำซาโมเพิ่นไปขาย
ไปขายมื้อน่ะเป็นจังไดแม่ค้า ผ่านอยู่บ่
แม่ค้าก็ซึ่ง
ซึ้งๆซึ้งๆเลยช่วงนี้เนาะ
แม่น
พอได้ขายอยู่เนาะมันแถวในเมือง
แม่น
อันเพิ่นก็เลยไปเก็บเนาะพี่น้อง อ๋อสำนี้ยังบ่ออกมา
อื่นพูดเล็กมือ
บ่ ขุดอยู่ไสน่ะ
ต้องศึกษามันเก่าไปแล้ว
เพิ่นให้ขุดแล้วบ่ แต่เก่าอะคือว่าบ่ให้ขุดแล้วว่ะ
แม่น
ก็จะหอดเดือน3นี่ที่เขาออกมาสอบ
อืมเดือน3แล้วถอกโลดบ่
ว่ากุจีนเลย
เพราะว่าเขาสิกุจีนแหละ
เออเออแม่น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  <laughs> เออกู
เพราะว่าเขาถอกก่อน
เออ
เขาหลังช้างใหม่
เพราะว่าเขาสิละขี้เหนียอิหยังหั้นนะ
แล้วเฮานี่ไปเก็บเอามาขายก็ได้บ่
แม่น
อืม ไปเก็บไปโมนี่ <laughs> เอาลูกไปนำเนาะพี่น้องไปตากแดด
แม่น
เก็บเหล็ก ก็ได้หลายอยู่แล้วเนาะช่วงนี้อาจจะราคาดีได้เหล็กค่ะวะ
แม่น
อืม
อันนี้ก็บ่ค่อยไปเก็บจักเทื่อนะ
แม่นนะ พาลูกนำเนาะแล้วค่อยสิเอาติ
แม่นพาลูก
ทั้งหัวทั้ง
เรื่องคือ
แล้วก็
สวน
ผ้าหาเก็บ
เข้าสวน
แม่น
ช่วงเพิ่นถือผ้าน่ะเพิ่นไปตลอด
บ่
แม่น
มันก็สบายกว่ามีลูกไปนำเนาะอันนี้มันอยู่ในท้องที่มีก็ <laughs> ระวังแตนยันล่มยันหยังนั่นแหละ อืม เราก็มากินข้าวตอนเช้าเนาะ ถ้าเพราะว่ากินตอนเช้าแล้วจักเป็นจังได <coughs> มีแต่สวย
เคยไผเคยมันหั้นนะ
อืม เบิ่งอันต้นโตเฮากับต้นโตเพิ่นเด้อ
อันนี้ก็
<laughs> มาแทกกันลองเบิ่ง
แม่น อันนี้ก็ส่วนหลายก็บ่ได้ค่อยกินข้าวเช้าปานใดลางเทื่อก็10โมง11โมงกินนะ
อืม สบายดีเด้อล่ะเด้อ <laughs> เอาทั้งน้องผู้นี้บ่ได้ไปเฮียนบ่ซะ
เพราะว่า เพิ่นเฮ็ดเวียก เพิ่นบ่ไป
เออไปคนเดียวไปแต่คนนั้นเนาะ
โดย เพิ่นเอาเพิ่นไปแล้วก็ให้เพิ่นบ่อยากเข้า
โดยจักปีละซะน้องเพิ่นนี่
5-6 ปีแล้วเด้
อืม กำยังบ่ทันลืมหั่นแหละเนาะจังได
เพิ่นยังติดลิ้นอยู่
มาเดี๋ยวจักโมงมื้อนี้เจ้า
มาแต่7 โมง
อืม7 โมง7 โมงบ่แม่น6 โมงบ่อันนี้ก็7 โมง8 โมง
เผื่อเพิ่นย่างมา
อืม เผื่อสิฮอดติ
แม่น เอามาพี่ตุโม ขวดมากิน
เพิ่นก็อยากคือกันได้นะจกเลย
มาพี่ละ
กินปลากระป๋องเด็กน้อยพี่น้องป้อนปลากระป๋อง อายุเพิ่นนี่อันผู้ใดลื่นผู้นี้บ่เอ่ยลูกเจ้าบ่หรือว่าลูกไอ้โม
ก็เพิ่นนี่ละเลย
เออเบิ่งคือว่าอัน
เพิ่นได้8 เดือน
เท่าๆกัน <laughs> อืมต่างแต่ใส่หมวกได้นี่
แม่น เพราะว่าเพิ่นพัด กระโตเพิ่นกระโตหมุกนะ
เออ
ผู้นี้พัดหมุก เพราะว่าค่อยเกิดก่อน
แบบ
ค่อยเกิดเดือน4เพิ่นเกิดเดือน5
เออมันอยากอุอันกันเนาะ
แม่น
<laughs> แต่ว่าต้นโตเพิ่นสิอันนั้นได้พุ่นนะ ไอโมสิไปขายเครื่องเนาะเตรียมโตอัน <laughs> กินข้าวเป็นหลายๆติ
แม่น
เดี๋ยวอันไปหอดขึ้นข้างบนหิวข้าวอีกเนาะ โอ้พี่น้องแซ่บคักแซ่บแน่เนาะอันนี้ <laughs> เกี่ยงถ้วย <laughs>
มาขาล่าง
บ่ต้องล้างก็ได้ติ เฮงเปลืองสไลด์เนาะ <laughs> ไปขายออกไปขายมื้อนั้นที่ว่าเพิ่นเก็บมาน่ะขายเบิดเบื่อยทางนอกไปนั่งมื้อน่ะ
บ่ได้เงิน40,000
เออเอามาคือเก่าติ
แม่น
อืมก็เป็นนำบางมื้อเนาะ เนาะ
บ่เป็นน้ำบางมื้อก็แบบเพิ่นกินคุมื้อหลายเพิ่นก็บ่อยาก
เนาะ
อืม
แบบเราออกไปเลาะละไปขายหลายติ <laughs> ไกลไปไกลมากอะเพิ่นก็ซื้อทุกมื้อ
เขาไปเอาน้ำมา
มันก็ขายยากอิหยังก็ได้
ซุมื้อนี้มันก็อันนั้นเนาะเฮาแนวเก่าหั้นแหละคือว่าเนาะ
แม่น
แบบสองมื้อหนึ่งสองมื้อจังไปขายกะ ช่วงสิได้ขายอยู่
มีแต่แนวเก่า เพิ่นก็บ่อยาก
เขาทำหาผักเลย
พักหยังนะ
ผักกาดผักอันนี้นะ ถั่วหมักแตงเลย
เออ
บัดมันเป็นก่อน
ไปหาเลาะขายแถวอั่นเฮือนคนบ่เพิ่นไปเลาะ
แม่น
อืม
บัดมันเป็นแหละแบบบัดมักแตงเป็นแหละยังเป็นแหละจังใส่เพิ่นไปขาย
แบบพอได้อันนั้นเนาะ
แม่น
เริ่มแล้วนี่ <laughs> กำลังขึ้นข้าง น้อย
โอ้ย
กินข้าวอิ่มเลยทางนี้
แม่น
เออ <laughs> อันนี้ได้สาแสบบ่อันนี้ <laughs>
จักแซ่บบ่แซ่บจิตข้าง
อืม
โอ้ย หาตอนเพลนกินกับกล้วย
อืม กล้วยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเอามาครบเนาะ <laughs> เอามาเตรียมกินข้าว อืม
กล้วยเขาให้
อืม
สงสัยเขาเห็นเขาอยากกล้วยปะจ๊ะ
เจ้าอยากบ่บัดนี้กล้วยนะอยาก <laughs> กินได้เบิดติ
เอ้า ไปหาเก็บแต่ละเถื่อนะเห็นมากล้วยตัวได้บอนเขาไหวฮะ เอาให้เรียบมันเลย
บ่ กินได้บ่แบบมะกล้วยเพิ่นหวายกะ
ได้
สิเป็นหยัง
เออ แบบว่าเฮาเก็บเอามากินเลยติ
แบบว่า
อืม
เพิ่นปะแล้วหั้นนะ
บางคนเขาก็ห่วง
อืม มักกินกล้วย <laughs> แถวในเมืองหลายอยู่แล้วเนาะเพิ่นหวายแถวหออันนาพระภูมิเพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เก็บเอากินว่ะ
มื้อนั้นเด้ไปหา <coughs> ขายหมากกะทัน เห็นเป็นกระซามเด้ เขาไหวเป็นกระซาม อยากได้แต่ว่าบ่มีบ่อนใส่
บ่มีแนวใส่ คือบ่จับหิวโลด <laughs>
มันบ่มีแนวใส่เด้
จับเอาแล้วก็ทั้ง <laughs> ย่างมากแล้วเนาะ
แบบ
เออ
พอเอาก็ได้
บ่ ก็ขอเอ้าถ้าเห็นคนเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเห็นหมากกล้วยแล้วอยากกิน <laughs> โอ้รอก็ได้
อาจักไปทางนางอีกแล้ว
เด็ดเลย โอ้ยเพลงปอด
เอ้ยผู้ ขี้ลายโตเนาะแบบอันนี้ก็อุ้ยลุยอยู่ <laughs> ธรรมชาติเลยพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่แบบธรรมชาติ
โดย
พาถ้าปล่อยลงนี่ก็ป้าสามสี่ยุงกันแล้วเนาะ <laughs>
จักมีใจหนึ่งใหญ่ดิ
บ่จักเครื่องบ่จักอีหยังล้อเพิ่นนี่ เต็มเลย
จกแต่หมออกมาตลอด
จะหน่อยก็ทั้งหาทั้งคอนมาเลยเนาะไอ้พัดเนาะ
แม่
<laughs> เริ่มแล้วพี่น้อง <laughs> มือนั่นก็พอดีโลออกมา อ๋ออันแต่ละมือนะเจ้าหนึ่งเขานะซองติ๊บบ่เอ้ยซองติ๊บบ่
บ่ติดเดียว
เอออันนี้ของไผสาวของไอ้โม
แม่
เออ เออบอกว่าอันหนึ่งเต็มอันนี้
บ่
บ่เต็มบ่
วัน เมื่อคืนเช้านี้อุ่นข้าวเย็น
เอาอื่นข้าวเย็นเอา
เพราะว่าเมื่อวานนี้ไปซื้อข้าวเปียกเลย กินข้าวเปียก
มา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 
จำปลากระป๋องพี่น้องเด็กน้อยก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้นะอันสิเก็บมีแต่ให้ไอ้โมไปขายบ่หรือว่าเจ้าก็ไปขายคือกัน
บ่ได้ไป
เออมีแต่ให้ทางเพิ่นไปเลาะขายเนาะ
แม่
แต่ขายถูกมือหลายก็ ขายบ่ได้พี่น้องเนาะ ไปเลาะไปนั่งอยู่หม้องเดียวติ
เราบ่ให้เพิ่นผัดเพิ่นบ่มีเงิน
โดย
ก็เลยให้เพิ่นไปขาย
เลี้ยงลูกคนเดียวเนาะเฮ็ดจั่งใดพี่น้องนมก็กินนมตัวเองใครแน่แหละแต่
แม่
หามาแปลงโทรศัพท์
ข้าวหากินข้าวเหนียวแล้ว หึ
แต่ว่าหามาแปลงโทรศัพท์
อืม มีโทรศัพท์บ่เดี๋ยวนี้มีบ่
โทรศัพท์มันมีแต่ว่ามันเปิดได้
มันเป็นหยัง มีโทรศัพท์ผู้ใดพี่น้องเนาะอันนี้เอามาได้ใส่อันนี้
โทรศัพท์หน่วยเก่าแต่ ดนๆเลย
<laughs> บ่ ยังหน่วยนั่นก็ว่าเหียแล้วพี่น้องมาบัดนี้มีอีกเด้รุ่นนี้ยัง Samsung บ่ แม่นบ่ เฮาก็
เจซุมเจสอง
แม่นๆ Samsung J2
หน่วยนี้ก็เสียคือกันได้เขามาส่งคืน
แต่เก่าน่ะเคยมีอยู่แบบนี้ซื้อมือสอง เออมันบ่ขึ้นเนาะ
ตอนกี้หน่วยนี้ก็เสียแล้วเขามาส่งคืน
อืมใจดีแท้
มาส่งคืนเขาขายให้ ขึ้นนะ
<laughs> บ่
50,000
เออ เด็กๆกินข้าวพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ว่ายามนี้บ่มีหน่อไม้เนาะเอ้ยเนาะมีแต่หน่อไม้ทงหั้นแหล้วเนาะ
แม่น
<laughs> มีหน่อไม้แกงหน่อไม้ซุ่มติ คนหลายอยู่แถวนี้พี่น้องไอ้ซุ่มกัน อืม
โชว์ผมมียัง
ใส่แพมเพิร์สติ
ยาดมเขาได้ชื่อมา
โอ้ย
อยู่ที่ซื่อคนนี้พี่น้องบ่หายบ่หยัง
แม่นบ่ดื้อ
โอ้มา
เพิ่นบ่มักให้อุ้มก็ดีดอกเนาะถ้าอุ้มนี่ตีแม่นะ
เมียบ่ได้
<laughs> บ่จักโตบ่จักลูกติ อันนี้เพิ่นห้องได้นี่บ่ได้หายได้นี่เนาะ
แม่น
<laughs>
เนาะ
โอ้ย แต่ตัวน้ำ
เอาบัดแต่ละมื้ออันอยู่ทางพุ่นนะอาบน้ำยังซะ
น้ำสาว
มีบ่ เออ เนี่ยนะบ่มีน้ำนองอิหยัง
หลับไปบีบน้ำมันให้กินเลย
ตื่นมาแต่ละมื้อก็อยู่มาล่อมาพี่เนาะค่ำแล้วก็เมื่อ <laughs> อยู่คนละทีมกันติ <laughs> อืมอันนี้ ไอแค่ไอว่าเนาะเล็กน้อยก็ได้ พี่น้อง <laughs> ยังแต่น้องอันน้องยังเกาะอันนี้ผู้ซื้อเพิ่นนะ
นี่
แม่น
น้องบีม
เออน้องบีมตอนนั้นนะบอมเนาะ
แม่น
สื่อก็คล้ายๆกัน <laughs> เออ
อย่าให้น้องก็ลูก
แวะมามื้อนี้ก็เจอไอ้โม่พี่น้องไอ้กินข้าวบ่เนาะเป็นตาแซ่บ <laughs> แบบบ่ยากล้างถ้วยเลยนะคนกินนะโห กระป๋องปลากระป๋องพี่น้องไอ้จ้ำป้อนเล็กน้อยเนาะ นี่ก็
โอ้
เอาละขนมนี่
ขอบใจสารตี
โดยกินน้ำกันนั่นแหละเนาะ <laughs> อื
เออ
โดยเนาะพี่น้องมื้อนี้ถ้าไอผัดเขาไปเก็บมากระทันยังบ่ได้ออกมาพี่น้องอะเนาะไปแต่เช้าอีหลีอันนี้
แม่น
<laughs> เพิ่นไปแต่เช้าๆผมบ่เอ่ย
แม่น
อืมยังบ่ออกมาได้พี่น้องตอนนี้
เพราะว่า บัดช่วยมาแล้วเพิ่นมาแล้วเพิ่นสิรดสวนหั้นนะ
แม่นแล้วเนาะเวียกหลายติ
แม่น
แต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเนาะบัดนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนไอโมเพิ่นก็นั่งท่ามากระทันพี่น้องเอ้ยเนาะสิเตรียมไปขายให้แหละทางนี้ก็ได้ โดยสบายดีเด้อเด้อ
โอ้ยสบายด
โดยสีบายดี
สบายดี
โดยพี่น้องเนาะ จากคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปแล้วพี่น้องเนาะต้องขอขอบคุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่รับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วสบายดีสบายดี